สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เลขเจาะใจลุงหวังงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขเด่น ห้า สาม เลขชุดสองตัว ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก ห้า เจ็ด สาม สี่ สาม หก สาม เจ็ด สาม แปด ชุดสามตัว แปด ห้า สาม ในงวดวันที่สองมกราคม เลขเด่น ห้า เข้าหลักสิบล่าง เลขแปดทิศพิชิตความจน งวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขเด่น เจ็ด หนึ่ง เลขชุดสองตัว เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง สอง เจ็ด สาม หนึ่ง สาม เจ็ด สี่ หนึ่ง สี่ เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า เจ็ด หก หนึ่ง หก เจ็ด แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า หนึ่ง เก้า ในงวดวันที่สองมกราคม เลขชุดสองตัว ห้า หนึ่ง เข้าสองตัวล่าง โค้งสุดท้ายงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ให้เลขเด่นบน ศูนย์ สาม เลขชุดสองตัว ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สาม สี่ สาม ห้า สาม แปด เลขชุดสามตัว สอง ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม ห้า สี่ สาม แปด ระวังชุดเบิ้ล ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม ล่างให้เด่น ห้า กับ เจ็ด เลขชุดสองตัวล่าง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า หก ห้า แปด เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด แปด ระวังชุดเบิ้ล ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ในงวดวันที่สองมกราคม เลขชุดสองตัวล่าง หนึ่ง ห้า เข้าเป็นตัวกลับของ ห้า หนึ่ง ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ